เดือนผสมแปดทิศครับ อะไรครับผม ยกคู่หก นะครับ เสร็จแล้วครับผมยกหกเป็นเอี่ยว นะครับ อ่า เลนนาล่าใดซี่สองเอี่ยวใดนะครับผม เสร็จแล้วครับขึ้นคู่เอี่ยวมากนะครับผมยกสี่สาม สี่สามครับอ่าปั๊บ เบรกสี่ยกสามเป็นหก เบรกสี่ยกสามเป็นหกวัดดวงครับ นี่เนาะ เสร็จแล้วครับผม ยกคู่สองเตะตัดขาฟังนี่ครับ นี่ครับอ่า เสร็จแล้วครับผม ยกสี่สามเปิดฝาตีลังกาทิมต่อ ยกสี่สามเปิดฝาตีลังกาทิม นะครับเห็นเนาะสี่สามตั้งสองไม้นะครับผม เสร็จแล้วครับผมยกพื้นห้า นะครับพื้นห้าครับอ่า พื้นห้าครับบัดนี้ก็มายกหกเอี่ยวอีกก็ได้นะครับผม เนาะอ่ายกคู่หกครับ เสร็จแล้วครับผมเลื่อนขึ้นไปครับ ยกคู่สี่จากด้านหน้านะครับเล่นหน้าจานได้หลังจานได้กลางจานได้นะครับ นะครับยกคู่สี่นะครับ ย้ำมาหน้าจานครับมันเป็นแปดทิศเด้มันเล่นได้นะครับผม บาทนี้นะครับผมเฮายกคู่เอี่ยว ยกคู่เอี่ยวหน้าจานครับ ไม่นี่เขาเพื่อนยกคู่เอี่ยวอีกที่หนึ่งครับผม อ่ะคู่เอี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่เอี่ยวครับ เสร็จแล้วครับผมยกพื้นหก นะครับเสร็จแล้วครับผม ยกคู่ ยกหาสองหุบเข่านะครับ เอ้ยยกคู่หาหุบเข่า นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม เฮาสี่เลนกลางจานก็ได้นะครับอันนี้คือกลางจานนะครับผม อ่าสมมุติว่าขึ้นคู่หาเฮามาเล่นหน้าจานท่านี้ก็ได้นะครับผมยกเป็นคู่เอี่ยว นะครับอันนี้คือวงเดือนผสมแปดทิศเฮาหมุนมาเล่นไล่นี่ก็ได้ครับผม หมุนมาเล่นไล่นี่เฮาสิยกทางนี้ก็ได้นะครับ ยกสี่สามอีกก็ได้ครับ ขั้วไม่สำคัญขึ้นตัวใดก็สร้างงานได้นะครับสี่สามครับผมนี่เนาะ ยับขึ้นมาทางนี้ครับยกสามเป็นสี่ทันทีนะครับ นี่ครับเอาหมุนมาสี่หาองศานะครับผม ตานี่เอาฟันหกหุบเข่าอีกก็ได้ครับผมยกคู่หกหุบเข้า นะครับคู่หกหุบเข่านะครับยับลงมานี่ครับ อ่า เม็ดนี้ นะครับเม็ดนี้ ฟันสามเม็ดนี้ฟันสี่นะครับผม เม็ดนี้เป็นเม็ดวัดดวงเม็ดนี้ฟันสามเม็ดนี้ฟันสี่ เมนี่ฟันสามเมนี่ฟันสี่ครับ เห็นปะเสร็จแล้วครับผม อ่าเม็ดนี้ฟันสี่เม็ดนี้ฟันหกครับเม็ดนี้ฟันสี่นะจ๊ะเม็ดนี้ฟันพื้นนะครับ เม็ดนี้ฟันพื้นเม็ดนี้ฟันหกหุบเข่า เม็ดนี้ฟันพื้นเม็ดนี้ฟันหกหุบเข่านะครับผม อ่า หรือจังสี่ก็ได้ครับ ปั๊บ ทานี่นะครับ เมนี่ฟันพื้นเมนี่ฟัน เมนี่ฟันสามฟันพื้นนะครับเมนี่ฟันสามหุบเข่าจังสี่ก็ได้คือกันนะครับ นี่เนาะหรือเอาเป็นคู่เยี่ยวหุบเข่าอีกนะครับผมคู่เยี่ยวหุบเข่าทานี่ก็ได้ นะครับ ฉีกออกมานะครับผมยกเป็นพื้นหกกลางจานครับ พื้นหกครับผม ยับเข้ามาอีกครับ ยกเป็นคู่สาม นะครับคู่สามเสร็จแล้วนะครับผมเม็ดนี้ฟันซีเอาฟันพื้นสองตัวเลยก็ได้นะครับผม ฟันซีฟันซีครับยกพื้นสี่ วงเดือนผสมแปดทิศครับลิ้นไหลปกตินะครับผมนี่เนาะ หนาไล่ได้ซี่ซองเยี่ยวได้เบรกได้พื้นได้คือกันนะครับเข้าจะเบรกนั่นกับเบรกไม่ยากครับผม นี่เนาะท่านี้เข้ากับเบรกได้นะครับ อ่ะที่หนึ่งนะครับ ยกแห้งไว้ นะครับ เบรกได้ทุกตัวนะครับผม อ่ะเบรกข้างนี้ครับเบรกว่าถือข้างครับ นี่เนาะ สั้นแห้งมันได้กับเบรกครับนี่ครับอันนี้คือวัดดวงได้เนี่ยนะครับ อันนี้มันจะเบรกนะครับเบรกคู่สี่ท่านี้ก็ได้ครับ หรือเขาจะมาเบรกท่านี้ก็ได้ครับ นี่นะหรือเขามาเบรกท่านี้ก็ได้ครับนี่ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวส่งให้มือนี้ครับพี่ โอนมาจำมาแต่โดนแล้วเพิ่ง ส่งมาเงินมาครบครับ ขอบคุณครับ